อืมไปไปไปไหม ไปปะไปเที่ยวไหม ไปไหมเออเออไปไป ไปใช่ไหมไปใช่ไหม อือหือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เออแป๊บหนึ่ง ไปใช่ไหม เปิดประตูก่อนสิไป ไป อืมนี้ฟีนิกซ์เขาจะมาเดินเล่นตรงสนามหญ้าตรงนี้นะ ก็จะมี หญ้าให้เขาวิ่ง มีที่ออกกำลังกายแล้วเด็กๆก็ผู้ผู้ใหญ่ก็มาจะมาเตะฟุตบอลกันแต่บ้านเพื่อนก็จะอยู่มุมนั้น แล้วดูแล้วดูการเดิน เราจะเหนื่อยไหมเนี่ย ไม่ต้องล้างขนาดนั้นลูก ล้างแล้วก็ขอบแค่แค่ อ่าว่าไงพูโต พูโตใช่ไหม ชื่ออะไรนะ พูโตพูโตครับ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 เออคุยคุยกับฟินิกซ์คุยกับฟินิกซ์เขาเคยเจอกันแล้วนะ เออไปไปลูกไป ไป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 หาเฉิน เออทำไมอะลูก เขาเขาสนิทกับเฉิน พูโตว่าไงลูกพูโต มาออกมาเล่นกับฟินิกซ์ไหม ฮะฟินิกซ์ไปไปไปหาพูโตไปหาเฉินไปเดี๋ยวพาไปวิ่งนะไปไปเดี๋ยวมามัน มาทางนี้มาทางนี้ไปละไปละพูโต ไปแล้วนะไป <coughs> อ่าเฉินนะบ้านเฉินบ้านเฉิน <laughs>
เนี่ยฉันอยู่นี่ไงอยู่ในบ้าน
มาไปหาเฉินไปหาเฉินเฉิน
อืมฉันอยู่นี่
เดี๋ยวเขาจะเยี่ยวใส่กันเจอแล้วเขาจะเยี่ยวใส่กัน
ไปเลย หมาหนูรอหา
อ่ามาเยี่ยวละเยี่ยวละนะ อ่าไป
ไปก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
แม่อุ้มอืมไป
ทับหาเฉินนะ
อืมโอ้ย อ่ะอ่ะ เฉินก็จะขี่เฉินก็ชอบขี่
ชอบอยู่แล้วค่ะ
อืม เฉินครับ เออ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  ไม่ไปไกลไม่ไปไกลอยู่แค่นี้ ฟินิกมาหาเพื่อนครับครับสวัสดีครับ ฟินิกมาหาเพื่อนครับ
ตัวไปเริ่ม
ไม่ค่อยกินข้าวอะเดี๋ยวนี้ฟินิก
อ๋อ
เปลี่ยน
เฉินยา
เปลี่ยนอาหาร อ้าวเดี๋ยวมาปีเขาละ
ชอบแกล้งปะ
อืม นี่กลัวเหรอนี่ไม่ต้องกลัวหรอก เฉินเขาเล่นด้วย จะไปวิ่งใช่ไหม ฟินิกจะวิ่งใช่ไหม
เหนื่อยก็เฉิน
เออปล่อยมาเข้าปล่อยครับ
ไม่เอานะ ไม่ใกล้ฉีดยาแล้วไง
ฟินิกฉีดเดือนนี้แหละได้ครบ
ไหนหนูก็ฉีดพี่พี่คนจ่ายหมาพี่หนู หนูเอามาเลี้ยงเฉย
ไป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 
อยากกลับบ้านแล้ว
ไปไปไปเล่นไปจะไปวิ่งวิ่งเล่น อ่ะไป
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา อืม
พอแล้วเฉิน
อ่า
ไอหมาหมาป้าเตลหนู
เดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่นะเชิญเดี๋ยวให้ฟินิกไปเดินเล่นก่อนไป ปล่อยไป อ๋อพี่นิกเขาเล่นบอลพี่นิกมาออกมาก็ลูกมา เล่นบอลไม่ได้ลูก ออกมาออกมาไม่เขาเล่นบอลเดี๋ยวเขาเหยียบมา อย่าไปไกลมานี่มานี่ เด็กมานี่เด็กมานี่มา เดี๋ยวเขาเตะเอาลูกมา เตะ ช่วงนี้เด็กปิดเทอมกันแล้วจะมีเด็กเยอะนะ กลุ่มนั้นก็มีเด็ก เด็กจะเยอะ ตอนนี้ เด็กขี้แล้ว